เมื่อพูดถึงเรื่องเป้าหมายในการสื่อสารนะครับ หลายๆคนเองก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเป้าหมายเนี่ยนะครับมันมีกี่แบบกี่อย่างนั่นเองนะครับ ส่วนหนึ่งบางคนอาจจะใช้ในเรื่องของการไปเขียนโครงการนะครับ หรือบางทีก็ต้องการทำให้ตัวเองเนี่ยชัดเจนมากขึ้นว่าเอ๊ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราทำคอนเทนต์หรือเราต้องการทำแคมเปญการสื่อสารเนี่ยนะครับ เราต้องการอะไรกันบ้างนั่นเอง เพราะเราจะคุ้นเคยกับว่าต้องการสร้างให้คนเนี่ยนะครับได้รับรู้นะครับ แล้วก็ตระหนักต่างๆไปนะครับ แล้วอันไหนสำคัญกว่ากัน อันไหนควรจะมาก่อนหรือมาหลังอะไรเงี้ยนะฮะ หลายๆคนเองก็อาจจะเรียกว่ายังไม่เคยมีประสบการณ์ในการเขียนเรื่องของเป้าหมายเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรามาเข้าใจนิดนึงแล้วกันนะว่าเป้าหมาย 4 ขั้นนะครับของการสื่อสารคืออะไรนะครับ ซึ่ง เอาจริงๆแล้วมันอาจจะไม่มี 4 ขั้นก็ได้นะครับ มันอาจจะเป็น 6-7 ขั้นก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่เรามักจะพูดกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นขั้นตอนแบบที่ให้เห็นกันเป็นไกด์เลยนะฮะ ก็คือ 4 ขั้นตอนนะครับ ซึ่งมันก็ใช้ในเรื่องของการสื่อสารทุกๆอย่างนะครับ ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการทำคอนเทนต์เพื่อเผยแพร่ทาง ช่องทางสื่อต่างๆเดียวนะฮะ ในการพูดคุยต่างๆก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ การพูดคุยเจรจาการนำเสนองานต่างๆก็อยู่ในขั้นตอน 4 อย่างนี้นะครับ ก็จะอธิบายให้ฟังทีละอย่างแล้วกันนะครับ 4 ขั้นตอนที่ว่าเนี่ยครับ เหมือนลำดับขั้นที่ค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นแรกเนี่ยคือการดึงความสนใจนะครับ ก็คือว่า เมื่อเรานำเสนออะไรก็ตามไปนะครับ สิ่งแรกๆที่ต้องทำได้ก่อนคือการดึงความสนใจของผู้ฟังนะครับ เพราะว่าถ้าผู้ฟังไม่สนใจนะครับ หรือไม่หันมาให้ความสำคัญหรือโฟกัสกับเรื่องที่เรากำลังพูดกับเนื้อหาที่เรากำลังเสนอแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องของการเข้าใจต่างๆไปก็คงจะไม่เกิดขึ้นแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราพูดถึงเป้าหมาย ในระดับนี้เนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วโจทย์ของการสื่อสารจะคือเรื่องทำให้นะครับผู้คนได้หันมาสนใจนะครับทำให้ผู้คนได้หยุดแล้วก็ได้ลองหันมาได้รู้ว่ามีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคือนี่คือความ เรียกว่าความสำคัญในระดับนี้นะครับ แต่สนใจเสร็จแล้วยังไงต่อนะครับเขาบอกสนใจเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันต้องให้คนเนี่ยเข้าใจด้วยนะครับเพราะบางทีคือคนสนใจนะครับแต่ไม่เข้าใจมันก็อาจจะ เรียกว่าทำให้เขาไม่ได้มีความ อินนะครับหรือมีความต้องการที่จะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน step ที่2เนี่ยคือเขาบอกว่าเมื่อคุณสื่อสารให้เขาสนใจได้แล้วนะครับเราต้องสื่อสารเพื่อให้เขาเข้าใจประเด็นที่เรากำลังเสนออยู่หรือเข้าใจเรื่องราวที่ต้องการนำเสนอด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่เข้าใจแล้วนี่นะครับมันจะเกิด step ที่3ที่ชื่อว่าจดจำได้ยากนั่นเองนะครับคือต้องยอมรับข้อหนึ่งว่า ในกระบวนการสื่อสารหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะครับเราจะชอบบอกว่าคนเนี่ยนะครับควรจะจดจำได้คนควรที่จะระลึกถึงประเด็นเหล่านี้ได้อะไรเงี้ยนะครับแต่การที่มันจะจดจำและระลึกถึงได้เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากการที่สมองของเราเนี่ยนะครับให้ความสำคัญกับมันและคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะจดจำถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่จะทำอย่างนั้นได้แปลว่ามันต้องเริ่มต้นจากการที่เขาต้องเข้าใจนะครับเขาต้องเข้าใจเถอะก่อนนั่นเองว่าเรื่องนี้มันคืออะไรนะครับแล้วจดจำไปอย่างถูกต้องนั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดว่าจดจำได้ดีแล้วนะครับมันจะสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการกระทำนะครับก็คือว่าเราต้องการให้ผู้รับสารเนี่ยนะครับได้ทำอะไรบางอย่างตามเป้าหมายที่เราต้องการนั่นเองนะครับเช่นต้องการให้เขาเนี่ยนะครับลงทะเบียนต้องการให้เขาเนี่ยนะครับเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆต้องการให้เขานะครับหยุดกระทำอะไรต่างๆเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็น4 step นะครับของเรียกว่าระดับขั้นในเป้าหมายของการสื่อสารนั่นแหละนะครับว่าหากจะนำเสนอได้ดีแล้วเนี่ยนะครับมันควรจะไล่ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็ในการวางแผนการสื่อสารต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะบอกได้ว่าตัวคอนเทนต์นี้ต้องการระดับไหนนะครับและขณะเดียวกันเองนะครับคนที่ออกแบบการสื่อสารเองก็ควรจะสามารถมองแล้วก็วิเคราะห์ด้วยว่าเราจะไล่จาก 1 2 3 4 ไปได้อย่างไรนะครับผมแล้วก็เราได้ทำการสื่อสารที่เรียกว่าพาคนจาก step ที่ 1 ไปถึง step ที่ 4 ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับนี่ก็คือเป็น concept ง่ายๆนะครับเพื่อให้เข้าใจว่าเป้าหมายของการสื่อสาร 4 แบบเนี่ยนะครับที่เป็นลำดับขั้นคืออะไรนั่นเองนะครับลองไปใช้วิเคราะห์แล้วก็ลองดูคอนเทนต์ของตัวเองดูนะครับ